นี่ครับของนาเขาบอกว่าย่ำง่ายเละนะครับแต่เขาไม่รู้หรอกครับว่า โอ้โหรถเรามันไม่ได้ไปง่ายๆครับ เฮ้ยหอบเลย เดี๋ยว ไอ้นู่นไปนู่นแก้วนู่นไปนู่นแก้ว ไปแก้ว โอ้ยหนอ โอ้ย เนี่ยครับ ที่เจ้าของนาเขาบอกว่า ปั่นไม่ได้แต่เขาบอกว่าเละย่ำง่าย ฮะเป็นไงย่ำง่ายดูดูรถย่ำไปไงครับดูครับ ดูครับ โอ้มันไม่ง่ายอย่างที่เจ้าของพูดนะครับ แม่ เดี๋ยว ผมขอเวลาหายใจแป๊บนึง นั่นไอ้นั่นเลี้ยวไม่ได้ข้ามขึ้นน้ำ <laughs> โอ้ย โน่นไอ้โน่นไปโน่นแล้วครับ โอ้ แค่เดินก็เหนื่อยแล้วครับ นี่ครับดูครับ เลยหัวเข่าครับ โอ้ บอกว่าง่ายนะครับเนี่ย โอ้ มาแล้วครับ <coughs> โน่นรถผมจอดโน่นครับ จอดมาถ่ายคลิปกันครับโอ้ช็อตเด็ดๆอย่างนี้ก็ต้องเก็บไว้ครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับสายรถย่ำนานะครับ ที่อื่นเป็นไงบ้างครับเจ้าของบอกง่ายย่ำง่ายกันไหมครับ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ <laughs> อุ้ย มาอีกแล้ว เออ นั่นนั่นน่ะ <laughs> เออ รอดครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงครับ